วันนี้หลอมากแล้วก็ดีอะไรขอบคุณนะโอเคนะคะเริ่มนะคะบ้างวันนี้เรามา็รุนแฝดเซนทันคร้บผมเซนทันปิ่นก้าครับ The new soul of เซนทันปิดนเก้าก็อสุดยอดมากผมเรียกว่ารรอคอยงานวันนี้มานานมากครับเพราะว่าก็เป็นหนึ่งในห้านที่เรารู้สึกว่าผูกพันมากๆ แล้วก็เออ่มาแทบทุกอาทิตย์เลยครับตอนเด็กๆแล้วก็จริงๆตอนนี้ก็มาอยู่ครับผมเพราะว่าใกล้บ้านนะครับผมก็ฝากทุกคนด้วยนะครับผมอันนี้มีรีโนเวทใหม่ด้วยมีครบครันเลยครับอยากหาอะไรหาที่นี่ได้หมดเลยครับผมแสดงว่าเราเป็นคนพื้นที่เลยเป็นคนพื้นที่ครับผมเป็นเด็กฝังก่งตรงข้ามจริงจริงมาเราชอบโซนอยากชอบชั้นไหนชอบอะไรโซนไหนชอบชั้นไหนเวลาอ๋อชอบจริงๆชอบทุกโซนนะแต่ถ้าส่วนตัวตอนเด็กผมชอบไปนั่งอ่านหนังสือเพราะจะมีะมีชั้น ไม่แน่ใจว่าชั้นอะไรแต่ชั้นบนสุดอะบีดูเอสอ่าใช่ก็ใช่ชั้นลงหนังนี่แหละก็ไปนั่งอ่านหนังสือครับผมหนังสือการ์ตูนนะครับไม่ใช่หนังสือแบบเรียนอะไรเท่าไหร่ใช่แล้วก็กินข้าวที่กินมาชั้นล่างครับผมเวลามาทุกแยกกับแม่มาเพราะว่าความชอบก็จะแตกต่างกันเออมาจริงจริงมากับแม่ตลอดครับเพราะว่าก็อยู่ใกล้บ้านด้วยเวลาเราจะมาซื้อของอะไรเข้าบ้านอะไรก็มากับแม่แล้วก็เวลาแม่ส่งเรียนอะไรก็ส่งก็ก็เอใช่ก็ตอนเด็กก็ มาเองไม่ได้ไงก็เลยต้องมาต้องมากับแม่ครับผมเราอยู่ร้านหนังสือแม่อยู่ชั้นไหนแม่อยู่ชั้นช้อปปิ้งกัชั้นนี่แหละครับชั้นจีนวันนี้มาด้วยวันนี้แม่มาด้วยครับจะม่ไยแบบด้วยเหรอใช่ใช่แม่ชอบยัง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 อย่าไปพูดอะไรนะจิวเชอร์เหรอจิวเชอร์กับฝักให้เลแม่เอ่าอ่าจริงแม่เลือกช็อปได้เลยครับผม เพราะว่าที่นี่มีครบคันครับเพราะว่าค่าตัววันนี้เจนจะให้แม่เอาไว้ช็อปว้าวก็อาจจะยังเก็บไว้หน่อยเก็บไว้หน่อยเก็บไว้หน่อยใช่ใช่ใช่เะ่า่เดี๋ยวพาแม่เลี้ยงข้าวพาแม่เลี้ยงข้าวเมื่อกี้ก็คือโชว์ด้วยใช่ใช่เมื่อกี้เป็นโชว์ชื่อว่าเพลงแฮปปี้ครับผมของฟาร์รีวิลเลียมครับผม ก็เป็นเพลงฝรั่งแล้วเพลงอังกฤษก็ไม่ได้ไม่ได้ร้องเพลงแนวนี้มานานมากแล้วครับผมก็ตั้งแต่ตั้งแต่ที่อยู่ Hero ริ่เลยก็ดีใจครับดีใจทีจ่ร้องเพลงดีครับดูเข้าปากดูลุกแบบเออชอบเลยผมชอบแนวนี้แต่ก่อนผมแบบเคยเคยร้องเพลงน,นี้มาก่อนที่ Hero แล้วก็แบบไม่ได้ร้องเลยอ,อะไรครับที่ได้ร้องเพลงน,นี้เหรอหุย้ยน่าจะเกินเข้าจีเมียมากี่ปีอะห้าปี ก็น่าจะเกิน5ปีอะหกปีครับผมใช่ใช่นี่คือเขาเลือกเพลงให้หรือว่าเจมเลือกเองครับเขามีลิสต์มาให้ครับผมแล้วผมก็เลือกเลือกตามที่อยากอยากร้องเนี่ยแม่นี่ยน่นี่ยแฟนคลับเออเนี่ยแฟนคลับแฟนคลับอะไรหอแฟนคลับนี่คนนี้มีพีเวลต์นะเนี่ยมีผมไปรับไปส่งแล้วเนี่ยก่าจริงเเมื่อกี้เราบอกว่าอะไรนะจ๊ะ เออครแม่เลี้ยงข้าวพอเดี๋ยวพาเลี้ยงข้าวนะคร uh. ับผมก็ฝากด้วยครับเซ็นทรัลปินก้าครับผมถ้ามาแล้วจะว้าวมากๆครับผมเพราะว่าดีนวเวทใหมาหมดเลยแล้วก็มีหลายอย่างให้ได้ลองไปช้อปปิ้งดูลองกินดูอะไรอย่างงี้ครับผมก็เป็นแลนด์มาร์คแลนด์มาร์คหนึ่งของ แถวแถวปีนเก้านี้เลยครับผมก็ฝากเชิญชวนทุกคนมาที่เซ็นทรัลปีนเก้าได้ครับผมครับเปยังไงครับปีใหม่ก่อนเดี๋ยวผมพิมพ์พักก่อนไหลายทิปมากทำไมกลับมาอะม่ไปอะหน้าข่าวทะเลาะกันชอบเอาไปปีใหม่ผมไปแกต้องพาแม่ไปเอ่อพามอ๋อใช่ปีใหม่ไปเซี่ยงไฮ้มาครับผมแล้วก็ไปที่ญี่ปุ่นมาไปฮอกไกโดมาครับ พาแม่ไปเขาดาวแม่บอกแม่อยากเขาดาวก็เลยก็เลยไปเขาดาวที่เดอะบันตอนแรกเราก็เอ้ยโอ้โหมันน่าจะสวยมากเลยอะไรเงี้ยปรากฏไปยืนรอทั้งวันครึ่งชั่วโมงนับเขาดาวแล้วแต่ว่าไม่ไม่มีเขาดาวไม่มีไม่มี5 4 3สี่สองไม่มีพุไม่มีแสงสีเสียงไม่มีโดนไม่มีไม่มีอะไรเลยเขาคิดยังไงบ้างงหน้ากับแม่เพราะเราเออเราเรามาทำไมนะอะไร แล้วก็แล้วก็ยืนยืนหนาวกันเลยคนระับผมไม่เปน,นั้นคือวางแผนแบบรู้อะไรก่อนหน้าไหมาหรือว่าแบบคือคือแค่รู้สึกว่าอยากอยากมาแม่แม่อยากมาก็เลยเก็เลยพาแม่มาผมแล้วก็คิดว่าน่าจะมีแบบคือรู้อยู่แล้วว่าเขาน่าจะาแบบรณรงค์ให้ช่วยแบบหยุดจุดฟุ้อะไรพวกเนี้ยเ,เพราะว่าพวกพอลูชันพวกพีเอ็มอะไรพวกเนี้ยครับผมแต่ว่าก็คิดว่าจะมีพวกโดนพวกอะไรพวกเนี้แต่ว่าเออก็ไม่มี ก็ยืนหนาวฟรีๆไปครับผมก่อยไหมก่อยไหมก็เอาจริงก็ก่อยนะแต่ว่าเอากกอกนะ็มีอีกหมื่นคนที่ยืนรออย่นั้นเป็นเพื่อนก็ <c oughs> เพื่อนเยอะเออมีมีเพื่อนเยอะเขาก็แบบโอ้โหมงกันหมดคนคนคนที่เชียงไหมก็งงอะไรย้ย <c oughs> ใช่ก็ก็เลยก็เลยมีเพื่อนรู้สึกมีเพื่อนโอเคอยู่โอเคแต่ว่าที่เหลือก็ดีครับได้ไปดิสนีย์แลนด์ไปช้อปปิง้งนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยผมแต่ว่าไปมตามใจแม่สุดเลยแม่อยากไปไม่อยากไป เออก็ครับเห็นว่าประเทศก็เห็นว่าแบบว่ายังไม่ออกนอกประเทศก็คือไปเท่าไหร่คะก็โดแล้วเออใช่ก็ก็แม่ช้อปปิ้งอ่ะก็ก็เขามีความสุขอะไรก็ก็ให้เขามีแต่เขาใช้เงินเดือนตัวเองจ่ายเขาเจ่ายเองแต่เขาบอกว่าให้ให้ของขวัญตัวเองอะไรอย่างเงี้ยเราก็เออโอเคดีเลยดีเลยใช่ใช่ใช่แต่ที่พีคือดูแล ใช่ใช่ใช่จริงก็ไปไปกับเพื่อนๆแหละไปไปหลายคนด้วยครับผมก็ก็แฮปปี้แฮปปี้ดีครับผมแล้วก็เสร็จจากตรงนั้นก็ไปพอไกด์โดญี่ปุ่นมาก็ไปเล่นสโนว์บอร์ดอะไรของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าเออมีเวลาพักผ่อนรีเฟรชหน่อยนิดนึงเป็นการแบบไดพักยาวที่สุดในที่นี้แหลใช่จริงล็อกมาตั้งแต่แบบช่วงออช่วงกลางปีของปีที่แล้วครับผมก็ล็อกล็อกมานานแล้วแหละเพราะว่าเออรู้สึกว่าช่วงช่วงปีใหมอ่อยากอยากเบรกนิดนึงเพราะว่าเรา เราอยู่กับออยู่กับงานมาทั้งปีะอะเนาะเราก็เรารู้สึกว่าเออแม่เราเป็นคนที่ชอบชอบเที่ยวช่วงปีใหม่เราก็เลยเออก็เราเราเราหยุดพักงานไปแล้วก็ไปไปเที่ยวดีกว่าอะไรเงี้ยเป็นช่วงเวลาที่ให้เวลาของแม่ด้วยเพราะว่าปีที่ผ่านมาเจ็บกใ็ใช่ครับใช่ใช่จริงก็คุยกับโฟนอนกันเพราะโฟลก,ฟก็ก็พาแม่ไปเที่ยวเหมือนกันอะไรเงี้ยก็แม่เขาอยากไปปารีส แม่เขาอยากไปปารีสแม่เราอยากไปเชียงใหม่เราเลยเออแยกกันไปเราก็เลยไปเชียงใหม่แทนเราก็เลยไปเชียงเฮ้ยวัดดีไอ้วัดดีการทำบุญอะไรเนี่ยพี่เอิญชนตายเขาแบบก็เลยเออน่าสนใจอะไรก็ก็เลยเพราะว่ารู้สึกว่าเราเราไม่ได้ทำบุญแบบจริงจริงอย่างนี้มานานมากแล้วส่วนใหญ่จะเป็นการแบบ ชาร์ตี้ให้ทางโรงพยาบาลมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราไม่ค่อยได้เข้าวัดเท่าไหร่เราก็เลยเออไปลองไปดูว่าว่าเป็นยังไงอะไรเงี้ยผมแล้วก็แล้วก็ไป2วัดไปมาสองวัดนะเป็นของอะไรมาวัดที่เราไปก็โดดังๆแล้วก็ผมเห็นเออพี่ปอนเขาเขาเขาไปมาแล้วเขาบอกว่าดีมากเลยอะไรเงี้ยผมผมก็เลยเออดีหรออะไรเงี้ยแล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวพี่ไปแก้บนเนี่ยเออเออเอ้ยไอรีพูดได้ปะเนี่ย เอาไม่ได้ไหมเออใช่ใช่ใช่ก็แบบเขาไปแก้บ,บนอเลยแล้วเขาก็เอาดอกมะลิอะไรเงี้ยเยอะมากเลยไปถาวายวเราบอกโอเคแล้วอ,อย่างงี้ผมต้องถาวายไหมผมถามพี่ก็ยังยังไม่ได้บนอะไรยังไม่ต้องถาวายผมว่าโอเคงั้นเราก็จุดธูปแ,แล้วเราก็ขอไปอะไรเงี้ยแล้วเราก็บอกว่า,เ,าเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราเอามาด้วยนะอะไรเงี้ยใช่ก็ฟิลนั้นครับผมแต่ว่า ได้ไแดงก็มีนี่ได้แดงเฮ้ยได้แดงก็มาว่ะค่ะเอามาอย่างนี้เอามาองเอาเอามาเอ่ออะไรนะอันนี้มี2อันอันนี้มีรางวัลให้อันนึงแล้วก็มีเอ่อมีพระมีเีาบอกที่ักพระให้นี่เราพาให้ใช่เอามาครับผมอะไรย่างง้เก็บบนอย่นะบนไหมเรียกว่าบนไหมบนแหละบนที่เดียวครับ อะไรครับบนเสร็จปุก็ฟาดขอไปทีหนึ่งเลยใช่ใก็ก็โอเคก็รู้สึกว่าต้นปีเราได้เสียเลือดแล้วไงก็โอเคครับทั้งปีคงจะไม่มีอะไรแล้วเนาะเป็นยังไงบ้างครับพี่สิทธินเห็นม่อของมิ้นทคือจริงวันนี้ผมไปเรียนมาใช่ผมไปที่คณะมาแล้วก็คือเราก็เพิ่งตรงก็สาย ใ่นิดนึงก็เลยเราเดินเข้าไปใช่ไหมเราก็แบบเฮ้ยจะสายแล้วประตูประตูไม้หนักมากจําได้เลยประตูไม้หนักมากเราก็เปิดไปแล้วพมีเพื่อนทักพอดีเพื่อนหมั่ดีเฮ้ยไม่ได้เจอเพื่อนนี้ขนาดนานเฮ้ยเจมว่าไงวะเรา่าเฮ้ยเพื่อนเราก็เปิดแบป้าแล้วก็แล้วแล้วครูคือตอนนั้นประตูสั่นเลยแล้วครูก็งงแบบโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นเราก็คิดว่าเราไม่เป็นไรรา่ว่าแบบปกติไม่ค่อยไม่เคยเย็บอะไรมาก่อนเลยครับก็คิดว่าเออคงจะแค่แบบ มือม,อมอืนิดนึงเลยมั้งแล้วเดินเข้าห้องไปอขอโทษเขาด้วใช่ได้จัไม่ได้จัดตอนนั้นเข้าไปเพราะอายเพื่อน<ะ>ตอนนั้นอ่ะเพราะประตูสั่นเลยอ่ะอายเพื่อนเราก็รีบเข้าไปก้มหน้าก้มหน้าไปแล้วนั่นนแนงแล้วพอนั่งนั่งเรียนไปเรารู้สึกมันเริ่มชาๆเว้ยแล้วมันก็แบบรู้สึกมีน้ำไหลลงมาน้ำไหลว่าน้ำมูกแล้วเราก็แบบเราก็ซับดูแล้วแบบตอนแรกนึกว่าน้ำมูกเลือดเลือดอาบหน้าเลยแล้วแล้วแล้วเราก็เลยขอครูแบบ เอาจารย์ครับเอี๋ขอไปก่อนนะครับแล้วราไปซับในห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ส่งให้พี่เอิญดูแล้วก็พี่เอิญก็บอกว่าอันเนี้ยส่งดูต้องเย็บนะอะไรเงี้ยผมว่าเฮ้ยต้องเย็บหรอกแค่เดี๋ยวชิวๆอะไรเงี้ยแล้วก็กลับไปเรียนใหม่เออเริ่มรู้สึกว่าเออเริ่มเป็นหัวละเริ่มเป็นโลละก็ว่าครูไปดีกว่าครูเอ่อขอขออนุญาตลานะครับเจ็บตกเจ็บตกใจมั้ยถึงจะต้องทันเย็บ สิบสองสิบสองสิบสองเหรอยี่สิบแผลแค่เรื่อ,องยี่สิบเมาตกใจไม่เจ๊มันต้เย็บเลยหรอเออตกใจครับเพราะว่าไม่ไม่เคยเย็บมาก่อนอะไรนะก็อันนี้เป็นครั้งแรกแล้วก็รู้สึกว่าเออแผลมันก็แบบมันก็ดูจะไม่ได้แบบกว้างอะไรขนาดนั้นนะอ่ะแต่ทำไมสิบสองโหก็ถามเขาเมืถามหมอว่าแบบทำไมสิบสองหมอเขบอกว่ามีข้างในสี่ต้องเย็บข้างในด้วย ให้ให้แผลข้างในมันสมานกันแล้วก็เย็บข้างนอกอีก8อะไรเงี้ยเขาบอกโอเคโอเคหมอใช้หมอใช้เอ่อเข็มเข็มเล็กๆเข็มสามซิลิโคลอะไรเงี้ยก็ได้แหละเราเราเรามีรู้ไซส์เข็มอยู่แล้วเออผมก็แบบเออเออหมอครับผมเออเป็นดารานะครับผมเออผมเพื่อหมอไม่รู้จักเลยเดินไปแล้วบอกหมอว่าอะไรนะเดินไปบอกไม่เดินไปก็เล่าให้หมอฟังก่อนหมอว่าโดนอะไรมาอะไรเงี้ยเออ ผมก็บอกต้องเย็บเลยครัหมออ๋อใช่ครับเดี๋ยวเป็นแผลเป็นเลยผมบอกเออบอกบอกครับผมเป็นดาราพอดีผมต้องชัยหน้านิดนึ่งเออหมอเย็บให้ผมสวยๆนะครับเออเออแล้วหมออก็บอกได้ครับเลยแล้วหมอรู้จักผมด้วยหมอหมอรู้จักอยู่แล้วเออแล้วเขาบอกหมารู้หมอรู้แล้วแบบผมก็บอกเดี๋ยววันนี้ผมมีงานด้วยเอาไงดีครับหมอใันหมอมากเลยครับเออหมอบอกกดดันหน้านู่นเออผมก็แบบ เออวันนี้ผมมีงานนะตอนเย็นเลยตอนหกโมงทุ่มหนึ่งวันนี้บอกเขาบอกว่าเออไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวแปะแปะพัตเตอร์ให้แล้วก็เออจริงๆตอนแรกมันต้องกันน้ําแต่ว่าผมถอดออกบว่มันใหญ่ไปเดี๋ยวมันแบบเดี๋ยวคนมองแผลมากกว่ามองหน้าก็เลยเออแกออกแล้วเดี๋ยวค่อยเนี่ยเดี๋ยวหลังจากงานค่อไปแปะก่อนอาบน้ำ ย้อนกลับไปว่าตอนที่ขอที่วัดอ่ะขอว่าอะไรไม่ได้ขอเรื่องอุบัติเหตุอ๋อลืมลืมขอเรื่องนี้เออขอเรื่องเออเรื่องสุขภาพอ่ะสุขภาพก็อาจจะเป็นแบบรูปเรื่พวกหวัดอะไรพวกนี้แล้วก็ขอเรื่องการงานขอนน่นนี่อะไรไม่ลืมขอเรื่องนี้ไปเดี๋ยวเดี๋ยวกลับไปเดี๋ยวกลับไปแล้วเดี๋ยวไปขอวัดขอการขอวัดขอวัดต้นปีต้นปีอ่ะแล้วคนที่เชียงใหม่เขารู้หรือยังว่าคุณเแก่คนที่เชียงใหม่มีเยอะแยะมีเอ่อพี่ไม่ได้เอาชื่อใครเลย เอ็พี่ไม่ได้พูดคือใครอ่ะพี่ไม่ได้พูดโอเคงั้นไงนะเอ้ยนะคนที่เชียงใหม่รู้ไหมว่าเราเจ็บคนที่เชียงใหม่รู้ไหมว่าฉันเจ็บหรอก็ผมว่าหลายๆคนน่าจะไม่รู้นะเพราะว่าหลายๆคนก็อาจจะไม่ได้รู้จักผมอะไรอย่างเงี้ยคนที่เชียงใหม่อ่ะสกาเลดฮาร์ดกราวิ่งยังไงบ้างคะสกาเลดฮาร์ดกราว่าดูอบอุ่นนี้นะเออแบบดูครอบตูโอุ้งเชยเจมไปทำไมไปก็ไปแวะไปหาเพื่อน แบบเพื่อนเยอะมีพี่เพริร์ตมีพี่วินมีพี่นนท์อุย้ยมีเยอะแยะมีเยอะแยะอเ,เออเออมีเพื่อนเยอะครับผมใช่ใชอ,องชายเจมส์องชายตอนเปียโนนี่องค์ชายเจ็บไม่ใช่เราไม่ใช่องค์ชายเราเป็นเราเป็นลูกสมุนคุณทีคุณทีเขาเอา่อมีม,มีมีทุนไงเ,<อ>เขาเลยไปเขาเขามีทุนเขาเป็นเจ้าของจิบเอ็นชีวีเขาเลยมีทุนแล้วไปช่วยสนับสนุนกองสการ์เล็ตฮาร์ดให้แบบ มีของอร่อยอร่อยกินหรืออะไรอย่างงี้ใช่ใช่คือก็ไปตามหาหัวใจเห็นเมื่อกี้บแบบแซวตามหาหัวใจจริงหัวใจก็อยู่ที่ตัวเอง <laughs> ใช่จริงทุกคนมีหัวใจของตัวเองครับ <laughs> แต่ว่าเออมันจะผูกกับใครแค่นั้นเองแล้วผูกกับใครอ่ะก็ผูกกับแม่อะไรอย่างงี้แล้วก็อาจจะผูกกับพ่อใช่ใช่ใช่อะไร มีใครอีกไหมหรอโฟดไหมเออโฟดไหมโฟดไหมโฟดไหมเออเอาจิมโฟดอะเคยเคยไปเคยไปที่วัดนี้อยู่แล้วนะวัดชื่อชื่ออะไรนะเออใช่วัดวัดม่อนกุเวนครับผมใช่โฟดก็เคยไปแล้วแล้วก็แบบเออก็บอกว่ามีคู่ชื่อว่าจิมินายนะโขบอกว่คู่การแสดงพาร์ทเนอร์จิมแต่เธอไมบอกผมก็เลยบอกเหมือนกันว่าเนี่ยผมก็มีคู่ชื่อโฟร์ อ๋อโฟดจำได้จำแม่เขาได้จำแม่ปุ๋ยได้เออพาพาจำแม่ปุ๋ยได้ใช่ใช่แค่นั่นแหละเขาไปบอกพันเรียบร้อยแล้วว่าไปคู่กันใช่บอกแล้วบอกแล้วอ่ะสบายใจมะเป็นคู่พาร์ทเนอร์ทำงานกันอิดว่าอะไรกันาแบบแก่บุญติกี้แล้วแบบว่า มันหมอไม่รอตรวจก็มีคนหาดต้องการหรือเปล่ะไม่ถามไลเซอร์ไม่ถามอะไรอย่างงี้ใครอยากมาได้ไม่อยากให้สปอยอะไรเลยหรอไม่อยากพูดสไตล์สิบสามี่จุดห้าเจอกันใช่ไหมเออขอโปรโมทงานหน่อยโปรโมทยังไงบ้างโปรโมทเอาไปแล้วพี่เจมสไม่ใช่ก็เอออยากพูดไม่ได้พูดนะไม่ ไม,ไม่รู้ว่าจะมีอีเวนต์แบบที่มีสัมภาษณ์อีกไหมแต่เจมพผูเ้ดเดนะว่าเจมสปอยอ13-14ใช่ไหม13-14ไรเซอร์คอนเสิร์ตที่อิน a ท t อารีนามีผู้คนหลายคนที่จะไปะแล้วก็มีหลายๆโชว์ที่อาจจะได้ยังไม่เคยเห็นสำหรับคุณเจมส์มสำหรับผมใหม่ๆแต่อินเทกอารีนามีอะไรใหม่ๆแน่นอนอะไรล่ะผมอาจจะไป ร่วมแสดงกับหลายๆคนหลายๆคนที่ไม่ใช่ในนามศิลปินเดี่ยวแต่ว่าเป็นในนามศิลปินวงก็จะมีเฟนลิสเดี๋ยวนะให้เลยช่วยมีกี่วงถ้าเลยช่วยมีสี่วงมีเฟนลิสมีไรแคนมีแจสเฟอร์มีโคลเวอร์แล้วเราจะไปกับวงวงคริสคริสนนนน์เพิร์ด สายวาร์กได้ใช่ไม่เหนื่อยเลยหรอไม่ใช่ก็พูดไปเรื่อยล่ะเอจริงแค่แค่อยากให้แบบเอออยากให้พูดเรื่องไรเซอร์เฉยแผมือยาวแล้วแวกวมอมาดูเกมไหมคะครับได้าเจอกันแม่ปลาโตแล้วได้ได้ใมีสตรีมมิ่งนะ TDM Live ครับ TDM Live ได้ใช่ ทิเวตทิเคตทูเฮเวนด้วยครับทเตทูเลวอะไรยมีงนคอสิเยยหมดมีมีมีมละครเวทีครับลกแข่งสยามบาด้วยครับผมเอลด้วย LL หมดแล้ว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  จะหานไ่ัโตวเลยลูกโอเคหนึ okay. Okay. 3, okay. ่งสองสามครับที่หนึ่งน้องผมหนึ่งสองสามเกีอนนี้่ต้อัซู้มแผงมาลูก